วันนี้เรา จะได้ตังค์หนึ่งร้อยไปซื้อขนม ขอบคุณครับเหรอ ให้เราให้นอกร้อยหนึ่งอ่า ปกติหน้าหมายเงินคนยังไงเนี่ย
เลขอันนั้นเลย เดี๋ยวก็แต่
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดเนาะผู้ใดได้โชคจากเทพีนำโชคบ้างนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาหน่อยน้องอุ๋งอิง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยรำเพลินโชว์และ เอฟ ซี แฟนคลับช่องคุรี เจ โอ วัน Official นะคะเนาะ เมื่อวานนี้ อีหลาพาทุกคนไปท่องเที่ยวนะคะ ไปท่องเที่ยวเมืองลาวนะคะ เทพีนำโชคของเรา คนไหนได้โชคได้ลาภก็ดีใจด้วยนะคะ พลังเงียบนะคะ พลังเงียบก็ถูกกันนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าพ่อการชัยนี้ทุกครั้งที่พ่อการชัยนำเงินไปให้น้องอุ๋งอิง พ่อการชัยก็จะหยอกขอเงินให้พ่อแน่นะคะ พ่อก็จะขอหนึ่งร้อยบาท เอาไปซื้อขนมพ่อไม่มีเงินมาเลยนะคะพ่อการชัยก็สิเล่นแล้วก็หยอกกับน้องอุ๋งอิงประมาณนี้นะคะ ที่ครูลีเคยได้ พ่อการชัยก็ทักทายมาเมื่อเช้านี้นะคะ Morning นะคะกับ เอฟ ซี ตื่นมาพร้อมกับความโชคดี มาไลไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะคะ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แบ่งให้อุ๋งอิงก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยหก บาท ให้พ่อการชัย สามพัน อ่า โทษทีนะคะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ให้อ่าป๋อมแปม หกร้อย บาท ให้เบียร์ เก้าร้อย บาท ให้อาจารย์บาสนักดนตรี สี่ร้อย บาท ให้หนุ่มสอก็คือหนุ่มสอทะเบียนอีก สี่ร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท พ่อการชัยก็ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณเฮงๆ รวยๆ กันต่อไป แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง นี่คืออ่าเป็นที่พ่อการชัยขึ้นมาใน เฟซบุ๊ก เช้าวันนี้นะคะ ก็เลยรีบมาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะ นะคะ ออกกลับเลยค่ะ สี่สองเก้า ออก เก้าสี่สอง เลขล่างก็ สี่สอง นะคะ อ่า ปาว่าน้ำหนักเท่าใด น้ำหนักเท่าใด น้องก็ไม่บอก น้องก็ไม่พูดนะคะ นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มาลัยออนไลน์มาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ปิดวง จนมาเอ่อตอนช่วงวันเกิดน้องนะคะ ก็พลังเงียบอีกนั่นแหละ ก็มีการคิดคอนเทนต์กันว่าจะทำยังไงเนาะ จำเพาะเจาะจงคนที่เป็นพลังเงียบ และ ได้รับเงินค่ากับข้าว เงินค่าไปชมหนังคายอ้อ สรุปแล้วคายอ้อเป็นเหตุสังเกตได้เทพีนำโชค ให้โชคทุกคนนะคะทำให้ทุกคนมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มคนที่อยู่พลังเงียบกับพ่อการชัยนะคะครูลีก็อยู่พลังเงียบนะคะ ก็จะโอนไปแต่ไม่ได้มากมาย แต่เป็นประจำนะคะ จนจนสนิทกับพ่อการชัยนะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนได้รับโชค ก็ขอให้มีโชคตลอดไปนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากพ่อการชัยขึ้นไลฟ์สดพี่น้องหูบอว่ายอดเงินที่ได้ก็คือหนึ่งแสนนะคะอุ้ยบ่แม่นน้อยๆได้พี่น้อง แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท นานพี่น้องเพิ่นถือปุ๊บ พลังเงียบโอนปั๊บปั๊บปั๊บเงินไหลเมื่อคืนนี้อยู่ประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ โอ้ยเงินไหลเข้าบัญชีของพ่อการชัย แล้วก็แบ่งให้พ่อการชัยด้วยนะคะ เลขท้ายลาวก็คือออกนะคะหนึ่งเก้าสี่สองนะคะพี่น้องหนึ่งเก้าสี่สองคะแนน เพราะว่าหนึ่งเก้าก็คือเลขอายุของน้องอุ๋งอิงนะคะ เบิ่งที่ละพ่อการชัยแกไลฟ์สดมีคนถือเยอะมาก เอฟ ซี โอนมาไล่ไปให้น้องหลายหลายนะคะ ค่ายออออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวท้ายในธนบัตรนะคะ ก็คืออ่าอย่าลืมอีกตัวหนึ่งนะคะเออฮานอยนะคะ ประเทศเวียดนามก็มีนะคะ หลายๆประเทศที่เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับพลังเงียบเขารู้กันนะคะเขารู้กัน ตอนนี้พ่อกันชัยกำลังไลฟ์แล้วก็มีคนโอนเงินเข้ารัวๆ แล้วคืนนี้นะคะ นี่ครูลีกำลังพูดเล่าข่าวนี้ประมาณอยู่ตีห้าครึ่งนะคะ แล้ววันนี้พ่อการชัยก็จะไลฟ์อีกตอนสองทุ่ม เขาไปฟังแล้วเว้าเด้อค่ะเด้อไปให้กำลังใจพ่อการชัย ตอนนี้พ่อการชัยไลฟ์นั่นเมื่อคืนนี้ได้เงินเข้ามาแสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท โอ้ยผู้ใดถึกแน่ชูมือขึ้น แต่ครูลีไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่รู้ที่ซื้อนะคะ มาอยู่กรุงเทพ มาอยู่บ้านกรุงเทพนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ ได้รับโชค เพราะศรัทธาแล้วก็รักอุ๋งอิงทุกคนอ่าน้องเขาก็จะแจกค่ากับข้าวนะคะก็พูดเล่นๆนะคะก็พูดเล่นๆ แต่คำวาจาอีหลาน้อยศักดิ์สิทธิ์พี่น้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ายอ่อนะคะค่ายอ่ออีหลี คนถูกมากถูกกับอุ๋งอิงเยอะนะคะ เท่าที่ครูลีเข้าไปถาม เอฟ ซี แฟนคลับอ่าวันนั้นที่อ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็มีผู้ถูกกับน้องอุ๋งอิงนะคะสองตัวหน้าออกอายุอีหลาด้วยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี และน้องเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาจชาใสจริงๆนะคะ ให้กันไปให้กันมาสาธุ ขอทุกคนถูกอีก ขอทุกคนได้โชคอีก ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ พากันร่วมกันโอนตอนพ่อกานต์ชัยไลฟ์สด เมื่อคืนนี้นะคะเนื้อของ เอฟ ซี แฟนคลับ พลังเงียบและก็ทุกๆคนนะคะ ดูในเม้นต์ของช่องช่องพ่อกานต์ชัยมี เอฟ ซี ถูกเยอะนะคะ ทันข่าวสดๆเหตุการณ์อาจจะแล้วนำเงินไปให้น้องก่อนที่จะขอเงิน หนึ่งร้อย บาทนำเงินไปให้น้อง หนึ่งหมื่น คะแนนนะคะ วันที่น้องไปอุดรธานี พ่อกานต์ชัยก็นำเงินจากพลังเงียบไปให้อีก หนึ่งหมื่น คะแนนนะคะพ่อกานต์ชัยว่าเอาไว้ซื้อกับข้าวเอาไว้ค่าที่พักเพิ่นหยอกกันนะคะ พ่อกานต์ชัยทำหน้าที่สื่อสารกับน้องได้ดีจริงๆนะคะ ยอมรับฝีมือแล้วก็รักลูกอย่างจริงใจนะคะ เราจะเป็นลูกหลาย <laughs> พ่อกานต์ชัยมีลูกเยอะมากนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ที่สำคัญจะพูดถึงไม่ได้นะคะ อีหลาน้อยให้โชคกับทุกคน อย่าลืม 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 อย่าลืมไปอ่ากดติดตามไปฟังเพลงเพชรชาวดินนะคะ ให้ติดหนึ่งมาแรงด้วยเด้อทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ติดหมวดทั่วไปแล้วนะคะ โอ้ยนะคะ ไปดูคลิปแล้วก็มีความสุข จากพ่อกานต์ชัยไปกินเนื้อย่าง แล้วก็กลับไปไลฟ์สดที่พักนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ บางท่านก็บอกว่าเสียดายไม่ได้ซื้อ ไม่ได้คิดว่าจะไป ออกเพื่อนบ้านกะว่าจะซื้อรัฐบาลไทย แต่อย่าถิ่มอย่าปะเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยก็มีโอกาสค่ายออกอาจจะออกมาอีกก็ได้ วาจาอีหลาน้อย แล้วก็สิ่งที่อีหลาน้อยจับอย่าลืมมือซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ คนที่มีโชค คนที่เป็นพ่อฮักแม่ฮักจะไปขอจับมือนะคะ จับมือซ้ายมือน้อยๆของน้อง จับเบาๆนะคะ อย่าจับแรงๆเด้อ จับค่อยๆ เลือดโตนอีหลาเด้อ เงินที่ได้ก็คือรัตนาพร สาวน้อยเทพีนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ